ชาวบ้านตำบลปทุมร่วมลงแขกดำนาท้าน้ำท่วม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดบริการแล้วห้องบริจาคโลหิตสภากาชาดไทย อุบลฝึกซ้อมแผนแจ้งเตือนภัยอพยพประชาชนและการตรวจสอบความเสียหายหลังน้ำลดจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีปี 2563 พัฒนาองค์ความรู้การทำเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2563 นะคะ วันนี้พบกับดิฉันจีณัชยาจีปณัฐิการค่ะ ชาวบ้านตำบลปทุมนะคะและตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีร่วมลงแขกดำนาท้าน้ำท่วมที่วัดใหม่ประชาสรรค์ 2ค่ะ
มาเป็นวิทยากร
กิจกรรมภายในงานลงแขกดำนาท้าน้ำท่วมที่วัดใหม่ประชาสรรค์ 2 ตำบลปทุม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเป็นไปอย่างคึกคัก มีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปทุมและตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มาร่วมดำนาที่แปลงนาภายในวัดใหม่ประชาสรรค์ 2 กันจำนวนมาก โดยมีชาวบ้านมาร่วมดำนากว่า 100 คน โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้โครงการการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการภัยพิบัติน้ำท่วม ซึ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่น้ำท่วมเขตเมือง ตำบลปทุม ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระครูดร.จินดา สารานุกุลเจ้าอาวาสวัดใหม่ประชาสรรค์กล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้ได้ใช้พื้นที่บริเวณวัดในการจัดงาน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ และแสดงถึงพลังความสามัคคี ตลอดจนให้มีอาหารไว้บริโภคหากเกิดอุทกภัยในพื้นที่
ที่ได้เกิดโครงการขึ้นนี่ก็คือเป็นโครงการที่ว่าต่อเนื่องที่ปีที่แล้วเราประสบปัญหาน้ำท่วมระดับสูงบ่นี่มิดเบิด ต่อไม้ต่ออย่างนี่มิดแต่ว่า ป่านนี้อาตมาคิดบ่คือหมู่ นะเพราะว่าเฮาเพิ่งเคยท่วมแต่ก่อนเฮาเคยไปซอยแต่คน แต่ว่าปีนี้พระอาตมาก็เลยว่าเฮ็ดจังไดเฮาสิป้องกันน้ำท่วมมันป้องกันบ่ได้ นะเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดจังไดหลังจากน้ำท่วมแล้วนี่ เฮาจังสิมีวิธีการซอยเหลือพี่น้องจังใดกับขณะที่น้ำท่วม หนึ่งขณะน้ำท่วมเฮาสิซอยเหลือพี่น้องจังใด สองหลังจากน้ำท่วมแล้วพื้นที่การเกษตรแถวนี้มันหมด มันเสียหายหมด ก็เลยคิดว่าเฮาสิมาฟื้นฟูพี่น้องนี่จังใด นะฟื้นฟูก็คือว่าด้านการเกษตรเฮาสิเฮ็ดจั่งใด โดยก็เลยคุยกับผอ.โรงพยาบาลเฮานี่ว่า เอาวัดเป็นศูนย์รวม นะหนึ่งเฮาเริ่มจากการดำนาถ้าน้ำท่วมว่า ถ้าน้ำบ่ท่วมเฮาได้กินถ้าน้ำท่วมก็ทิ้งไปแต่ว่าเฮาหลังจากน้ำท่วมแล้วเฮาจังมาฟื้นฟูใหม่โดยเอาวัดเป็นศูนย์กลางคือเก่า มันจะเกิดโครงการนี้ว่าก็เลยชวนพี่น้องว่าไปดำนาน้ำกันอยู่วัด นะคันน้ำบ่ท่วมเฮาได้กินข้าวส่วนนี้เฮาเอาไว้เป็นส่วนกลางน้ำกินน้ำ นะอีกส่วนหนึ่งเฮาอาจจะเอาไว้เป็นส่วนกลางเพื่อหยังเพื่อจะซอยเหลือพี่น้องน้ำท่วม ในสถานที่บ่จำเป็นต้องหม่องเฮาอย่างเดียวอาจจะเป็นที่ต่างๆที่เฮาจะสมควรที่ไปได้ ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นได้เกิดการว่าประชุมปรึกษาเรื่องกันนิดนึงแล้วก็เลยกำหนดเอามื้อนี้ว่าเป็นมื้อสำคัญของชาติไทยนำว่าเป็นวันคล้ายวัน พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถแม่นบ่ พระพันปีหลวงเนาะเขาเอิ้นนะก็เลยเกิดโครงการนี้ว่าเพราะว่าทุกกิจกรรมเนี่ยเฮาเคยเฮ็ดทุกปี มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็ทำบำเพ็ญประโยชน์ก็คือทำความสะอาดปีนี้ก็เลยบอกว่าไปดำนา ท่าน้ำท่วมเบิ่ง นะคันมันท่วมก็ทิ้งไปเฮาฟื้นฟูใหม่ นะคันมันบ่ท่วมเฮาเอาข้าวตรงนี้ ไว้ถ้ากินแล้วก็แจกจ่ายพี่น้องเฮาชุมชนในแถวนี้จะเกิดโครงการนี้ขึ้นว่า
ด้านนางสาวบันเทิงพลสวัสดิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดงห่องแห่ตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการสร้างอาหารสำรองไว้บริโภคหากเกิดภัยพิบัติต่างๆในพื้นที่และเป็นการเตรียมความพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เฮาสิบ่ได้ปกติได้ดำหน้าว่าน่าจะเป็นชาวนาแท้ๆนะครับ คนซักกระลุงก็ซักไปนะครับ คนดำก็ดำไป
ที่มาที่ไปของโครงการนี้ก็เนื่องจากสถานการณ์เมื่อปีที่แล้วนี่มีน้ำท่วมของตำบลปุทมกุดนี้จุดนี้แหละคือน้ำท่วม 100% ท่วมขึ้นไปถึงข้างบน แล้วทีนี้พวกชาวบ้านไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมาก่อนเลยในชีวิตเพิ่งจะท่วมเป็นปีแรกก็เลยมีการอพยพแล้วก็สิ่งของต่างๆพวกอาหารการกินคือไม่มีไปอยู่ศูนย์วันแรกคือไม่มีอะไรจะกิน พอไม่มีอะไรจะกินปุ๊บจากงานวิจัยของโครงการ จัดการภัยพิบัติน้ำท่วม ตำบลปทุมกุดลาดนี่แหละค่ะเราจะทำเรื่องความมั่นคงทางอาหารเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องอาหารมากศูนย์พักพิงนั้นก็จะเป็นศูนย์พักพิงที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน งบประมาณต่างๆก็เลยค่อนข้างจะยาก ก็เลยเกิดการรวมตัวกันทำงานวิจัยตัวนี้ขึ้นมาผลจากการสำรวจ ชุมชนและก็บริบทต่างๆวิเคราะห์สถานการณ์ออกมาแล้วปรากฏว่าเราต้องมีอาหารสำรองไว้ทีนี้ จะทำอาหารสำรองไว้แล้วต้องทำยังไงเพราะว่า
ด้านมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะเปิดบริการแล้วค่ะสำหรับห้องบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยที่ชั้น 3 โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทย เปิดบริการห้องรับบริจาคโลหิตสำหรับบุคลากรนักศึกษาและประชาชน หรือชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัย อำนวยความสะดวกไม่ต้องเดินทางไกล สามารถเข้ารับบริจาคได้ทันที โลหิตที่ได้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี หรือโรงพยาบาลต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือ เปิดให้บริการณห้องชั้น 3 อาคารศูนย์การศึกษาและวิจัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์หยุดทำการ เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม 2563 เป็นต้นไป นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระคณบดีวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขกล่าวว่านับว่าเป็นความร่วมมืออันดีของทั้งสองหน่วยงานระหว่างมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทยในการแสดงเจตจำนงที่ดีร่วมกันในการรับบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นในการรักษาต่างๆอาทิโรคโลหิตจางโรคไขกระดูกฝ่อโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันรวมไปถึงการมีภาวะเลือดออกจากอุบัติเหตุหรือจากการผ่าตัดและคลอดบุตรเป็นต้นนอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับประชาคมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีตลอดจนประชาชนทั่วไปในการทำความดีช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นอีกหนึ่งภารกิจของวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขในการเจริญรอยตามคำสอนสมเด็จพระบิดาสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สำหรับห้องรับบริจาคโลหิตวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขได้ปรับปรุงบริเวณพื้นที่ห้องชั้น 3 ตกแต่งสวยงามสะดุดตาทันสมัยชุดอุปกรณ์เครื่องมือใหม่และเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญพร้อมบริการแบบประทับใจจากภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีสะดวกปลอดภัยด้วยชุดเก้าอี้และเตียงนอนผู้บริจาคโลหิตสามารถปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้าจำนวน 6 ชุดเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะที่ทาง สภากาชาด จังหวัดอุบลราชธานี
หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 045-353-909 รับฟรีเสื้อยืดสุดเท่สำหรับผู้บริจาค
โดยที่หน่วยงานของสภากาชาด ท่านก็ มีเจตจำนงในการที่จะให้เกิดความร่วมมือกัน ในการทำงานเพื่อ รับบริจาค
100 ท่านแรกเท่านั้น
ในเรื่องของเลือดที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วย นะที่มีความจำเป็นต้องรับเลือดในสถานพยาบาลไม่ว่าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์หรือที่อื่นก็ตาม ในฐานะหน่วยงานของจังหวัด นะฮะผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขซึ่งเรามีโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอยู่แล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ทำให้ยกระดับในเรื่องการทำงานของบุคลากรในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วยว่า กระตุ้นให้ประชาคมใน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีจิตสำนึกในการที่จะเสียสละแล้วก็มาบริจาคในเรื่องของโลหิตของตัวเองที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งและเป็นสิ่งที่ทางวิทยาลัยแพทย์นะถือเป็นภารกิจนะเจริญรอยตามสมเด็จพระราชบิดาที่เป็นองค์พระปฐมในเรื่องของการแพทยศาสตร์ในประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมคะอุบลฝึกซ้อมแผนแจ้งเตือนภัยอพยพประชาชนและการตรวจสอบความเสียหายหลังน้ำลดจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีปี 2563 ค่ะ
นะครับไม่ได้
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานซ้อมแผนฝึกการแจ้งเตือนภัยอพยพประชาชนและการตรวจสอบความเสียหายหลังน้ำลดจากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีปี 2563 โดยมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีและศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอทุกอำเภอร่วมประชุมทางไกล Web Conferences และระหว่างจังหวัดกับอำเภอเพื่อตอบโต้ถึงเหตุการณ์และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเตรียมความพร้อมของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีและศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอทุกอำเภอในการปฏิบัติงานเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้มีประสิทธิภาพและเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด ซึ่งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายทำการฝึกคือชุมชนท่าบงมั่งเทศบาลเมืองวารินชำราบอำเภอวารินชำราบและชุมชนหาดวัดใต้เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยทั้งสองชุมชนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำมูลและเป็นพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีโดยการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้ได้ฝึกการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมในชุมชนฝึกการอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ปลอดภัยและได้มาตรฐานฝึกการตรวจสอบความเสียหายหลังน้ำลดการลงพื้นที่ของคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชน
ฝึกเรียกว่าเราอยากจะให้มี ชุมชน
ด้านคณะทำงานโครงการกินสบายใจอบรมพัฒนาองค์ความรู้การทำเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนและออกแบบแปลงฟาร์มดีไซน์เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภัยพิบัติค่ะ
กลับมาบ้านก็โดนๆ
คณะทำงานโครงการกินสบายใจจัดอบรมพัฒนาองค์ความรู้การทำเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนและการออกแบบแปลงหรือฟาร์มดีไซน์เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและภัยพิบัติโดยจัดการอบรมขึ้นที่ห้องสิรินสัมมนาคารวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีตำบลหนองขอนอำเภอเมือง ทั้งนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และบริการวิชาชีพได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของสถานประกอบการและชุมชนมีความเป็นเลิศทางวิชาชีพและคุณธรรมจริยธรรมนำสู่สังคมภูมิภาคอาเซียนเปิดการเรียนการสอนด้านเกษตรกรรมด้านพืชด้านสัตว์ประมงคอมพิวเตอร์การบัญชีในระดับปวชและปวส ทั้งเรียนในระบบและการเรียนรู้นอกหลักสูตรในส่วนของเกษตรกรรมอาจารย์ผู้รับผิดชอบได้มีการปฏิบัติจริงร่วมกับนักศึกษาทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวทำแปลงผักเกษตรอินทรีย์โดยมีการนำผลผลิตมาจำหน่ายให้แก่บุคลากรในองค์กรและจำหน่ายในตลาดชุมชนตำบลหนองขอนและตลาดตุ้มโฮมทุกสัปดาห์นอกจากนี้วิทยาลัยยังได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งใน 11 องค์กรอาหารปลอดภัยด้วยเกษตรอินทรีย์ร่วมกับมูลนิธิสื่อสร้างสุขโครงการกินสบายใจสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์คือการทำเกษตรที่ใช้ปัจจัยการผลิตที่มาจากธรรมชาติโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีมุ่งเน้นการเกษตรแบบปลูกพืชหมุนเวียนการปลูกพืชผลและการทำปศุสัตว์ที่มีความหลากหลายรวมถึงการปรับปรุงหน้าดินและการทำเกษตรที่ลดการใช้ปัจจัยนำเข้าที่มาจากภายนอกให้ได้มากที่สุด คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาเกาะติดสถานการณ์ข่าวในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะติดตามได้ในช่วงรวมข่าวอุบลราชธานีค่ะ
นางพันนีพาชื่นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลและคณะครูเข้าร่วมการอบรมกฎหมายและระเบียบในการปฏิบัติหน้าที่ราชการแก่พนักงานเทศบาลและพนักงานจ้างในสังกัดเทศบาลซึ่งมีวัตถุประสงค์การจัดอบรมเพื่อให้พนักงานเทศบาลได้รับรู้ความเข้าใจด้านกฎหมายแก่บุคลากรของเทศบาลในการปฏิบัติหน้าที่ราชการได้ถูกต้องตามระเบียบคำสั่งประกาศตามหลักเกณฑ์ต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอโดยมีวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองอุบลราชธานี นายณัฐนนท์บัวทอง พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ณห้องประชุมวนารมย์โรงแรมกิจตรงวิว นายประชากิจตรงสิริรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดเด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษาประจำปี 2563 พร้อมด้วยนายอัมพลทองพุปลัดเทศบาล นายเจษฎาชิงอิน รองปลัดเทศบาล ดร.มนตรีธนคุณผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงาน ครู และบุคลากรทางการศึกษา แขกผู้มีเกียรติ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษกจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการจัดฝึกอบรม โดยฝ่ายการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย สำนักการศึกษาจัดการอบรมจำนวน 2 รุ่น ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 สิงหาคม 2563 ในวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม 2563 เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสงบเทศกิจเทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจสอบกวดขัน แนะนำตักเตือนผู้จำหน่ายสินค้าบริเวณรอบโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ให้เคลื่อนย้ายสิ่งของและรถเข็นจำหน่ายสินค้าออกจากทางสาธารณะและปฏิบัติหน้าที่จัดเก็บป้ายโฆษณาภายในเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตติดตั้งป้ายเพื่อความสะดวกในการจราจรและความปลอดภัยของประชาชน อุบลจัดวิ่ง Cross Country ขัวน้อยบ้านชีทวนเปิดตัวเมือง Sport City อย่างเป็นทางการ 15 สิงหาคมนี้ สตาร์ทจากวัดทุ่งศรีวิไลเวลา 5 นาฬิกา ผ่านขัวน้อยบ้านชีทวนแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สัมผัสวิถีชีวิต วิถีใหม่ New Normal ชุมชนบ้านชีทวน กับขัวน้อยตำนานทางวัฒนธรรม ที่มีความรุ่งเรืองในอดีตจนถึงปัจจุบัน กับพระพุทธศาสนาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี กองกิจการสภาอบจ.อุบลราชธานีจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น และส่งเสริมการเรียนรู้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ครั้งที่ 17/2563 ณ หอประชุมโรงเรียนนาเยียศึกษารัชมังคลาภิเษกอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี ทางนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปกครองในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการปฏิรูปการเมือง สร้างองค์ความรู้ประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน และเพื่อสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการปฏิรูปและพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง และเชื่อมโยงในระดับประเทศต่อไป โดยได้เชิญวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี และวิทยากรจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจังหวัดอุบลราชธานีมาให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องการมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่น และเปิดเวทีเสวนาหัวข้อการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้งท้องถิ่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี และเครือข่ายศิลปินได้จัดการประกวดวาดภาพในหัวข้อ สายน้ำฮักแพงแบ่งปัน สานสัมพันธ์ลุ่มแม่น้ำโขง ภายใต้โครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขง โดยกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมการประกวดภาพวาดประเภทบุคคล กลุ่มศิลปินอาชีพ นิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ไม่จำกัดเพศและวัย มีพื้นเพและภูมิลำเนาในเขตภาคอีสาน สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในหัวข้อสายน้ำฮักแพงแบ่งปัน สานสัมพันธ์ลุ่มแม่น้ำโขง ชิงเงินรางวัลกว่า 60,000 บาท จึงขอเชิญผู้ที่สนใจ ส่งผลงานภาพวาดเข้าร่วมประกวดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2563 และขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขงในระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคมนี้ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สอบถามเพิ่มเติมโทร 085-105-9250 ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมบริจาคโลหิตน้อมดวงใจเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษาในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตึกดับเพลิงเทศบาลนครอุบลราชธานี plus one เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตเตรียมร่างกายให้พร้อมบริจาคโลหิตสอบถามเพิ่มเติมโทร 045246060 ต่อ 186 สพช.อุบลราชธานีร่วมกิจกรรมแบกบักโจกพายติบข้าวมาร่วมแรงเอามือสามัคคีเฮ็ดโคกหนองนานำกันในวันที่ 13 สิงหาคม 2563 นายวิราชบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนำทีมงานร่วมเอามือสามัคคีของผู้นำต้นแบบและพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดมทีมเซฟอุบลและเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติณอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีกิจกรรมปลูกไม้ 5 ระดับห่มดินแห้งชามน้ำชามและขุดคลองไส้ไก่ชปกรมทบ22 ขุนภักดีสัญจรพร้อมกับชุดช่างตัดผมฟรีอาร์มี่บาร์เบอร์ลงพื้นที่พบปะประชาชนณตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อรณรงค์ให้คงมาตรการป้องกันตนเองและชุมชนให้รอดพ้นจากโรคโควิด -19 และเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักต่อสถาบันชาติความสามัคคีของประชาชนและการปฏิบัติตนเป็นคนดีรวมไปถึงการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตแบบ New Normal ที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบกำหนดวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์ในเดือนกันยายนเพิ่ม 2 วันซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 4 กันยายน 2563 และวันจันทร์ที่ 7 กันยายน 2563 รวมวันหยุดยาว 4 วันตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 7 กันยายนนี้
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้า ผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,250 บาท ขายออกบาทละ 28,350 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,742 บาท 80 สตางค์ ขายออกบาทละ 28,850 บาท ขอบคุณ www.goldtraders.or.th ราคาน้ำมัน ดีเซล 22 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 14 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 38 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 21 บาท 65 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มาจาก oilthai.blogspot.com ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:25 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:42 น.คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจ สถานีข่าว V Cable TV อุบลนะคะ และรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ